เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตกันนะคะ
เราจะเปลี่ยนแบตแต่เราต้องสำรองไฟไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อที่ว่าระบบจะได้ไม่รวนใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยี่ห้อ caos มันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงล่ะคะ
เป็นเป็นชื่อแบรนด์ใหม่ของทางพานาครับ จะมี caos กับโรโบโตนะครับ
อ๋อสองอัน
ใช่ คืออนาคตเออพานาอาจจะไม่มีแล้ว แล้วก็พานาเนี่ยเขาเป็นเขาให้มากับโรโบโตเนี่ยมันเยอะกว่าพาพานา
อ๋อ อ้าว
งงไหม
อ๋อ คือคุณภาพ
คุณ
ทำดีกว่า
ใช่ใช่ในในใน rate ราคาเท่ากันเนี่ย ได้ทั้งแบตแห้ง แล้วค่ากำลังสตาร์ทสูง
อ่ะแล้วโรโบโต้ล่ะ
โรโบโตโรโบโตก็พอๆกันครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำมาสองแบบ
เป็นแบตแห้งเหมือนกัน
เออ นั่นน่ะสิทำไมเขาทำมาสองแบบ แบตแห้งเหมือนกัน
แบตแห้งเหมือนกันครับใช่ครับแบตแห้งเหมือนกัน
อ๋อ อีกหน่อยพนาไม่มีเป็นเป็นคาออสหมด
อาจจะไม่มีใช่ครับ เพราะว่าพานาเขาเป็นผู้ควบคุม caos กับโรโบโตครับ
แล้วราคาต่างกันไหมคะ
พอกันนะครับต้องมันแล้วแต่บางตัวครับ
อ๋อ แล้วแต่รุ่น
ถ้า TX5 นี่มันต้องใช้แบตพิเศษใช่ไหมคะ
ถ้าไฟมันมันค่อนข้างกินไฟจากแบตเตอรี่ครับ ค่อนข้างเยอะเลย
ใช่
อายุการใช้งานของแบตนี่เขาดูจากตรงไหนอะคะ
จริง ๆ นะครับ ถ้าเราใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่ไม่ได้มีอายุเป็นปีครับ
ฮะ
มีอายุเป็นกิโล
อ๋อ เป็นกิโล
ใช่สามถึงสี่หมื่นโลครับ แล้วแต่รถรุ่นนั้นๆ
สามถึงสี่หมื่นโล
ใช่
อ๋อ ก็คือบางคนว่าทำไม เอ๊ะใช้แค่ปีเดียวก็หมดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คุณทำไมคุณใช้ปีเดียวแล้วหมดเอาคุณเล่นใช้ทุกวันใช้งานหนักมันก็ไปไว
เออเออ อ๋อ
แต่กับอีกบางคนรถไม่ค่อยได้ใช้เลยอยู่ได้นานนานก็แน่นอนครับรถไม่ได้วิ่ง
เออ อ๋อ
ใช่อยู่ที่ขึ้นการดูแลของลูกค้าด้วย
อ๋อ นี่คือเราไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่แบตอะค่ะเขาจะตอกเอาไว้นะคะว่าใช้วันไหน วันเดือนปีแล้วก็กิโลอะค่ะ จะทดสอบนะคะ
ไอไอตรงเนี้ยมันที่มันวิ่งก็คือเลี้ยงการขโมยนาฬิการถวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับ จะวิ่งไม่ไม่ถึงหนึ่งแอมป์ก็คือจุดสี่ศูนย์ลงมา
อ๋อ แต่ถ้าเราสตาร์ทคือมันจะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกรถหรือเปิดอะไรไฟทิ้งไว้เนี่ย มันจะขึ้นมาหนึ่งจุดขึ้นไปอะไรเงี้ยครับนั่นคือมีไฟรั่ว
อืม คือถ้าถ้าถ้าขึ้นมาเยอะๆแสดงว่าไฟรั่ว
ใช่ครับ อย่างเงี้ยถือว่าในค่าปกติ
อ๋อ
เพราะว่าผมถึงจะต้องสำรองไฟไว้ไง
เราจะดูยังไงอะคะว่าแบตเราใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไงคะ
เปลี่ยนสีเป็นสีขาว
อ๋อ สีขาว
ใช่ สีขาว
อันนี้คือเขาจะมีขั้วบอกใช่ไหมว่าขั้วไหนขั้วบวก
นี่นะครับมันมันจะมีบอกอยู่ใช่
ขั้วลบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่นี่นะ
นี่เนี่ยหาตัวตัวตัวบอกมัน สีขาวก็คือไฟอ่อนหรือไฟหมด
โอเค โอเค
ไฟหมดก็คือเปิดอะไรไม่ติดเลย
แล้วถ้าสีแดงคือ
ควรเป็นแบตเตอรี่หมดอายุการใช้งานครับ
โดยปกติทั่วๆไปแบตเราใช้ได้ประมาณกี่กิโลอะคะ
นะสามถึงสี่หมื่นโลครับ
สามถึงสี่หมื่นโล อ๋อ
เราก็ทราบแล้วนะคะว่าแบตเขาดูจากตรงไหนที่อายุใช้งานหรือว่าจำนวนกิโลนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ。